สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีดนะคะสำหรับพกพานะคะของหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ เรามารับชมเล่มแรกเนาะด้ามงาฝักงานะคะ ด้ามรวมฝักเจ็ดนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบมีดสี่นิ้วนะคะสี่นิ้วกว่าๆนะคะ ทุกท่านนะคะอันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านค่ะเป็นมีดสองกษัตริย์ ด้ามงาฝักงานะคะ มีความเก่าแก่มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เป็นอันนี้เป็นนาคนี่เป็นเงินนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ แหมนี่เป็นเงินนะคะ ตรงนี้ก็จะปิดด้วยเงินเนาะนะคะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านท่านใดมองหาอยู่ มีดสำหรับพกพาเนาะใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ใส่กระเป๋าพกพาเดินทางไปไหนมาไหนหรือว่าขับรถนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนนะคะนะคะ ลายหน้าเกี้ยวณเมตตานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลายหน้าเกี้ยวค่ะ นาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะทำมาค้าขายขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ เเราพกไปไว้ที่ร้านเรานะคะ บางท่านมีธุรกิจส่วนตัวเนาะการค้าการขายนะคะณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ลายหน้าเกี้ยวนะคะ สวยงามมากๆเลยท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเรามารับชมมีดเล่มที่สองเนาะ อันนี้ก็สำหรับพกพานะคะเดินทางไปไหนมาไหนเนาะค่ะเดินทางไปไหนมาไหนก็ เอาใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านหรือว่าเอาไว้ติดหน้ารถไว้นะคะ อธิษฐานจิตนะคะ ให้ท่านปกปักรักษาเนาะฝากตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นงาช้างแกะสลักนะคะ พระนารายณ์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทางนี้ก็จะเป็นพระฤาษีเดินดงนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะเป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะแหมนี่เป็นเงินค่ะ หน้ากับเงินนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลย นะคะ ลายนาคเกี้ยวนาคสมพงษ์ณเมตตานะคะ ทุกท่านณเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำมาหากินขึ้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ พกพาไปไหนมาไหนด้วยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พุทธคุณของท่านนะคะแบบ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่สามเนาะเท่ากันเลยนะคะ ความยาวเท่ากันกับเล่มเมื่อกี้เลยนะคะ ด้ามรวมฝักก็ แปดนิ้วครึ่งเนาะค่ะ ก็เป็นงาช้างแกะสลักเป็นเท้าเทพสุวรรณนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพระฤาษีนะคะ ทุกท่าน พระฤาษีปู่พระฤาษีนั่งสมาธินะคะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์เช่นกันค่ะ ไม้นี่ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม้พยุงเนาะไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านที่เอามาทำ ด้ามและฝักนะคะ อันนี้เป็นงาช้างแกะสลักนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยสำหรับพกพาเนาะ เวลาเราใส่กระเป๋าเป้ก็ท่านหญิงก็ใส่กระเป๋าตะพายนะคะ ทุกท่านใส่กระเป๋าตังนะคะ กระเป๋าที่เราตะพายเล็กๆนะคะ ไปไหนมาไหนเนาะ ปกปักรักษานะคะ ลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เราพกพาไปไหนมาไหนได้สบายเลยนะคะ ทุกท่านค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเอ่อ ไม่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะนะคะ ส่วนท่านใดสนใจทักทายมานะคะ เรามารับชมมีดเล่มที่สี่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะอันนี้เป็นมีดหลวงพ่อลุ่งเนาะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งค่ะ ด้ามรวมฝักก็ไม่ถึงสิบนิ้วนะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วกว่าๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลค่ะด้ามไม้ฝักไม้ค่ะ ทุกท่านเลยค่ะด้ามไม้ฝักไม้นะคะ รัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รัดด้วยหวายนะคะแห้งแกร่งเลยนะคะนี่ค่ะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะคะ ทุกท่านเลยค่ะรอยฝังกระตุดแล้วก็ฝังตะกรุดแล้วก็รอยรอยจานนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ รอยจานพระคาถาเนาะลาย เสมาใบโพนะโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านแล้วก็เถาวัลย์นะคะ นะคะเป็นเถาวัลย์เป็นลายโบราณนะคะ ทุกท่านเป็นลายโบราณนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนะคะ มีดเล่มนี้สำหรับพกพาเนาะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านนะคะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านค่ะ เรามารับชมมีดเล่มนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ทุกท่านหลวงพ่อเดิมนะคะ มีดของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะรัดด้วย หวายและเชือกนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อน ปู่ย่าตาทวดของเรานะคะบรรพบุรุษของเราเขาจะนิยมที่ว่า ใช้ วัตถุดิบพื้นพื้นบ้านนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ให้หลวงพ่อท่านปลุกเสกเนาะนะคะเป็นไม้ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งมากๆเลยนะคะไม้เป็นไม้มงคลมีพุทธคุณในตัวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นลายน้องสิงห์กลับหัวนะคะกลับร้ายกลายเป็นดีนะคะ ทุกท่านเลยค่ะจากที่ร้ายๆนะคะกลับร้ายกลายเป็นดีเนาะเนี่ยค่ะ รอยลงพระคาถาอาคมรอยเลือดเนี่ยค่ะรอยกระดูกงูสวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นค่าเป็นไข่นะคะความเก่าแก่เนาะนะคะข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่านนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ มีดเล่มนี้มีเอ่อเป็นเลสนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะเป็นเลสขาวเนาะนะคะ กำลังพกพาเลยนะคะพอดีสำหรับพกพาเนาะใส่กระเป๋านะคะ ทุกท่านค่ะใส่กระเป๋าท่านชายก็จะใส่กระเป๋าเป้นะคะ ท่านหญิงก็ใส่กระเป๋าตะพายนะคะที่ใส่โทรศัพท์ที่ พกกระเป๋าตังค์นะคะ อันนี้ก็จะเล่มเดียวกันนะคะเอ่อเล่มคู่แฝดกันนะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นของเจ้าเดียวกันนะคะ ทุกท่านคุณตาท่านพกพาตลอดเนาะตอนนี้ก็ท่านอายุมากแล้วนะคะ ทุกท่านก็ตกมาเป็นของลูกชายท่านค่ะ คุณลุงเขามาปล่อยให้น้ำนะคะ ให้น้ำบูชาต่อมาเนาะ สำหรับมีดคู่นี้นะคะ พ่อเขาห่วงมากนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนท่านก็จะพกตลอด พกไปไหนมาไหนเนาะไปไล่ไปป่าไปนาขึ้นเขานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ท่านจะพกของท่านตลอดเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากๆเลยโพยุคต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ข้างไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ร่องเลือดก็จะเป็นรอยคราบไข่อย่างนี้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รอยเก่ารอยแก่เนาะสันมีดก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สนใจทักทายมาหาน้ำเลยนะคะหรือว่าโทรตรงมาก็ได้ค่ะ มาสอบถามเนาะสอบถามทักทายนะคะ ทุกท่านแล้วก็ตกลงคุยราคากันนะคะ ทุกท่านนะคะ ไม่แพงไม่แพงมากนะคะ ทุกท่านค่ะ พอบูชาเอาไป ติดบ้านหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนาะ การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ มีนะเมตตาป่าพวกพีปีศาจลมพัดลมเพคุณใสคนโดนของนะคะ ถ้ามีร้านค้าร้านขายก็จะเป็นลายหน้าเกี้ยวค่ะนะเมตตาเนาะ นะเมตตามหานิยมค่ะ มีลูกค้าเข้าร้านเยอะนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ